ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะพี่ส้มก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทุกวันนี้นะคะพี่ส้มเนี่ยก็ทํางานนะคะโดยการที่ว่าลงทุนแค่ศูนย์บาทนะคะโดยที่พี่ส้มเนี่ยยังไม่ได้ยิงแอดโฆษณาทาง Facebook อะไรเลยนะคะพี่ส้มทํางานผ่านเพจ Facebook นะคะแล้วก็โพสธรรมดาเลยคะ่ะโพสแบบธรรมดาแบบบ้านๆอย่างนี้นะคะ่ะแล้วพี่ส้มก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าพี่ส้มเนี่ยคือเก็บข้อมูลนะคะเอาไว้ในคอมพิวเตอร์นะคะเดี๋ยวลองมาดูกันค่ะว่าข้อมูลที่ส้มเก็บไว้เป็นอย่างไงกันบ้างตามมาดูกันค่ะก็อันนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลของเดือนล่าสุดนะคะเดือนพฤศจิกายนปี2 5 6 5น้นะคะก็จะเห็นว่าอาจจะมีน้อยหน่อยเนาะเพราะว่าพี่ส้มเดือนนี้ยังไม่ค่อยว่างเก็บข้อมูลนะคะเนี่ยณวันนี้ก็เป็นวันที่18เดือน11 ะะเดือนพฤศจิกายน2 5 6 5ค่ะก็ข้อมูลก็จะน้อยเพราะว่ายังเก็บไม่หมดนะคะแต่พี่ส้มก็จะมีจดไว้ที่นี้เดี๋ยวพี่ส้มจะให้ดูตัวอย่างนะคะว่าอย่างอันเนี้ยคือเป็นข้อมูลที่ลูกค้าเนี่ยทักมาจาก ID Line นะคะพี่ส้มก็จะให้ดูว่าพี่ส้มเนี่ยอันเนี้ยพี่ส้มก็จะทําข้อมูลว่าอันนี้คือเราคุยกับลูกค้าทางลายยังไงเป็นแบบนี้นะคะ ที่เก็บเอาไว้เนี่ยเพราะว่าบางทีข้อมูลในไลน์เนี่ยมันจะหายพี่ส้มก็จะเก็บเป็นสถิติเอาไว้อ,อ่ะน,นี้เป็นข้อมูลที่ว่ามาจาก a c e b o o k นะคะอันนี้ก็อ่ะเราคุยกับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยพี่ส้มก็จะคุยกับลูกค้าแบบนี้นะคะตามนี้ก็อะ่ะอันนี้ก็คือมาจาก facebook อย่างเงี้ยค่ะก็มาดูตามนี้อย่างเงี้ยค่ะพี่ส้มก็จะคุยที่ว่าทักแชทไว้เนาะเก็บไว้เป็นข้อมูลแล้วก็การเราลืมด้วยเพราะบางทีคือลูกค้าเนี่ยมาเยอะ แล้วมันจะทําให้เราจําไม่ได้นะคะก็ทีนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นแค่สิบกว่าคนทีนี้เรามาดูของเดือนออ、เพี่ส้มจะให้ดูของเดือนตุลาตุลานี้พี่ส้มก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันก็เลยเก็บได้น้อยเหมือนกันนะคะคือแค่ประมาณยีสิกว่าลายจริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะอ่ะทีนี้ก็มาดูเนี่ยคือันอย่างอันนี้ลายแรกเนี่ยลูกค้ามาจากไอดีไลน์นะพี่ส้มก็ให้ดูตัวอย่างนะคะ ที่เราคุยกับลูกค้านะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่เราจบลูกค้ามาตามที่พี่ส้มเคยสอนไว้นนี่ก็เป็นลายที่2อ,อย่างนี้ค่ะที่คุยนะคะอ่ะทีนี้ก็มาดูของเดือนกันยากันบ้างว่าเป็นยังไงนี่กันยาพี่ส้มมีเวลาเก็บนะคะก็อันนี้เยอะหน่อยอันเนี้สาลายอย่างเงี้ยคืออันนี้มาจาก ที่เราโพสที่หน้าเพจ Facebook นะคะยังไม่ได้ใช้เงินยิงแอดอะไรเลยสักบาทหนึ่งจาก facebook นะคะก็ทำไปเรื่อยๆทุกวันก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะคะ,อะลองดูเนี่ยค่ะก็คุยกับลูกค้าพี่ส้มก็จะมีเก็บไว้ให้อย่างนี้นะคะนี่เดือนกันยาเนาะเอาทีนี้เรามาดูกันต่อเน,อนี่ยเดือนสิงหาสิงหาไม่กี่ลายสิงหาค่อนข้างเยอะนะคะเกือบร้อยลายอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ได้ใช้เงินยิงแอดเลยสักบาทน,นะคะตามนี้เลยนะคะอ่ะก็ดูที่ว่าพี่ส้มเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะที่เราคุยกับลูกค้าไว้แบบนี้นะคะอ่ะมาดูอีกรองดูอีกสักเดือนหนึ่งเดือนกระกฎะาคมเดือนกระกฎาคมก,ะก,ะก็ก็มีกับห้าสิบลายเนี่ยค่ะกับห้าสิบลายเนี่ยนะคะแต่ก็น่าจะมีหลุดไปบ้างแหละเพราะว่าบางทีเก็บไม่ทันนะคะก็ดู นี่ก็จะเป็นที่ว่าเราคุยกับลูกค้าตามนี้อย่างเงี้ยค่ะแบบนี้นะคะก็แล้วแต่ที่เราคุยกับลูกค้าเนาะก็ประมาณนี้นะคะค่ะทีนี้ก็เพื่อนๆก็เห็นผลลัพธ์กันไปบ้างแล้วนะคะจากที่พี่ส้มเนี่ยทางานอยู่ที่บ้านนะคะโดยที่ว่าใช้เงินศูนย์บาทจริงๆนะคะแล้วก็โพสต์ที่หน้าแฟนเพจเฟซบุ๊กของเราเองนะคะ แล้วก็จะมีผลลัพธ์แบบนี้สร้างรายได้แบบนี้เหมือนกันคือสร้างรายได้เพิ่มนะคะคือ e: ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเอาวิธีที่พี่ส้มแนะนํานะคะลองเอาไปลงมือทํานะคะแล้วทําตามที่พี่ส้มแนะนําเนี่ยทําแบบนี้ทุกวันนะคะโพสให้สม่ําเสมอนะคะเพื่อนๆก็จะมีผลลัพธ์แบบนี้เหมือนกันแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยทําแล้วมีผลลัพธ์ยังไงเนี่ยก็ลองเอามาแชร์ในไลน์กันดูนะคะแล้วก um ็พ <never must S 1> ี่ส้มเนี่ยถ้ามี รอเพื่อนเพื่อนเนี่ยมาติดตามพี่ส้มนะคะพี่ส้มเนี่ยมีเทคนิคดีๆเนี่ยพี่ส้มก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะคะแล้วยังไงก็ติดตามกันนะคะเพื่อนเพื่อแล้วได้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ